ก็มารอทุกวันพี่น้องมารอกินตำบักหุ่งเนาะค่ะ แซ่บหนักเนาะค่ะกินอยู่ที่แคร่หน้าบ้านพี่น้องคะกินอยู่ที่แคร่หน้าบ้านเนาะค่ะทั้งเลี้ยงน้องบีมปูน ตากับแกว่งเปน้องบีมต้องแรงต้องแรงเนาะค่ะยายอ่อนกินมาเด้อทุกคนเลยกินข้าวง่ายน้ำกันพี่น้องจ้าข้าวง่ายกับจนว่าสิเที่ยงพอดอกจ้า นะคะมากินด้วยกันเด้อค่ะมึงดู อันนี้คือสตอค่ะมากินน้ำกันแซ่บนัวเนาะค่ะแซ่บนัวทีขั้วยายอ่อนขนมจีนก็มีค่ะพี่น้องคะขนมจีนก็มี อันนี้ก็คือปิ้งคุณอีทูคือคุณปั่นก่อนพี่น้องเนาะค่ะยายอ่อนกินก่อนแล้วก็จะไปเปลี่ยนกันเนาะพี่น้องนี่ละวิถีชีวิตปลาทู่นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะปลาทู่กับปิ้งหม่ำหรือว่าปิ้งไส้กรอกเนาะพี่น้องไส้กรอกอีสานบ้านเฮาแซ่บเด้อค่ะนี่มีไส้กรอกอีสานบ้านเฮาแซ่บสุดๆเนาะค่ะยายอ่อนไปพี่น้องๆค่ะยายอ่อนอิ่มแล้วเด้ยายอ่อนอิ่มแล้วถึงมาถ่ายทำเนาะค่ะยายอ่อนก็จะไปเปลี่ยน เปลี่ยนให้คุณตามากินยายอ่อนก็จะไปแกว่งเปน้องบีสานเนาะค่ะหรือผักกระเฉดผักกระถินบ้านเฮาเนาะพี่น้อง แกะตะเม็ดมากินกับตำมะละกอสุดยอดเด้อค่ะนี่ปูดองก็มีค่ะเพื่อนๆจ้ามากินน้ำกันนะคะ อันนี้คือสตอ แล้วก็อันนี้ตำมะละกอพี่น้องเอ้ยใส่ปูดองเนาะค่ะใส่ปูดองน้องเอ้ยเศร้าไห้เศร้าหน้าเศร้าสวนอันนี้คือน้องสาวยายอ่อนนั่งกินสืบขี้มูกกีดกีดพี่นี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอารสเนาะค่ะสืบขี้มูกกีดกีดเพิ่นเผ็ดพี่น้อง เผ็ดตำมาเด้อทุกคนเลยกินข้าวง่ายน้ำกันพี่น้องจ้าข้าวง่ายกับจนว่าสิเที่ยงพอดอกจ้า นะคะมากินด้วยกันเด้อค่ะมึงดู อันนี้คือสตอน้องเอ้ยเศร้าไห้เศร้าหน้าเศร้าสวนอันนี้คือน้องสาวยายอ่อนนั่งกินสืบขี้มูกกีดกีดพี่นี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอารสเนาะค่ะสืบขี้มูกกีดกีดเพิ่นเผ็ดพี่น้อง เผ็ดตำประสัตว์เพิ่นว่าเนาะจ้ะนี่แหละยายอ่อนก็เลยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูเนาะค่ะตอนเช้ากับว่าเช้าดอกพี่น้องเนาะสี่โมงเช้าพี่น้อง สี่โมงเช้าเข้าค่ะมากินน้ำกันแซ่บนัวเนาะค่ะแซ่บนัวทีขั้วยายอ่อนขนมจีนก็มีค่ะพี่น้องค่ะขนมจีนก็มี อันนี้ก็คือปิ้งคุณอีทูคือคุณอยู่หลังบ้านพี่น้องไม่ได้ซื้อนะคะบ่ได้ซื้อพี่น้องจ้า มาค่ะมากินด้วยกันนะคะยุดเตียงแหละพี่น้อง ยายอ่อนกินยุดเตียงนะคะพี่น้องคะกินยุดเตียงเนี่ยประสัตว์เพิ่นว่าเนาะจ้ะนี่แหละยายอ่อนก็เลยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะคะตอนเช้ากับว่าเช้าดอกพี่น้องเนาะสี่โมงเช้าพี่น้อง สี่โมงเช้าเข้าค่ะมากินน้ำกันแซ่บนัวเนาะค่ะแซ่บนัวทีขั้วยายอ่อนขนมจีนก็มีค่ะพี่น้องคะขนมจีนก็มี อันนี้ก็คือปิ้งคุณอีทูคือคุณสารเนาะค่ะหรือผักกระเฉดผักกระถินบ้านเฮาเนาะพี่น้อง แกะตะเม็ดมากินกับตำมะละกอสุดยอดเด้อค่ะนี่ปูดองก็มีค่ะเพื่อนๆจ้า มากินน้ำกันก่อนพี่น้องเนาะค่ะยายอ่อนกินก่อนแล้วก็จะไปเปลี่ยนกันเนาะพี่น้องนี่ละวิถีชีวิตพี่น้องก่อนพี่น้องเนาะค่ะยายอ่อนกินก่อนแล้วก็จะไปเปลี่ยนกันเนาะพี่น้องนี่ละวิถีชีวิตพี่น้องก่อนนะคะ ทุกคนคลิปนี้ฝากไปแค่นี้เด้อจ้าสวัสดีค่ะ มะละกอเนาะค่ะแซ่บสุดยอดเลยน้องแบมกระเบิดไปแล้วจานเกลี้ยงเปี้ยนลิ้นพี่น้องนะคะตำมะละกอกับขนมจีนของมักเพิ่นพี่น้องเอ้ยของมักเพิ่นว่าสุดยอดก่อนนะคะ ทุกคนคลิปนี้ฝากไปแค่นี้เด้อจ้าสวัสดีค่ะกินก่อนพี่น้องเนาะค่ะยายอ่อนกินก่อนแล้วก็จะไปเปลี่ยนกันเนาะพี่น้องนี่ละวิถีชีวิตพี่ก็มารอทุกวันพี่น้องมารอกินตำบักหุ่งเนาะค่ะ แซ่บนัวมาเด้อทุกคนเลยกินข้าวง่ายน้ำกันพี่น้องจ้าข้าวง่ายกับจนว่าสิเที่ยงพอดอกจ้า นะคะมากินด้วยกันเด้อค่ะมึงดู อันนี้คือสตอเด้อค่ะแซ่บนัวที่ครัวยายอ่อนผักเคียงเพียผักเอ้ยยายอ่อนลืมไทยให้เบิ่งพี่สตออีสานผักเกษตรหรือว่าผักกระถินเนาะค่ะแกะแต่เม็ดใส่พี่น้องเอ้ยเศร้าไห้เศร้าหน้าเศร้าสวนอันนี้คือน้องสาวยายอ่อนนั่งกินสืบขี้มูกกีดกีดพี่นี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอารสเนาะค่ะสืบขี้มูกกีดกีดเพิ่นเผ็ดพี่น้อง เผ็ดตำพี่น้องๆค่ะยายอ่อนอิ่มแล้วเด้ ยายอ่อนอิ่มแล้วถึงมาถ่ายทำเนาะค่ะยายอ่อนก็จะไปเปลี่ยน เปลี่ยนให้คุณตามากินยายอ่อนก็จะไปแกว่งเปน้องบีก็มารอทุกวันพี่น้องมารอกินตำบักหุ่งเนาะค่ะ แซ่บนัวมาเด้อทุกคนเลยกินข้าวง่ายน้ำกันพี่น้องจ้าข้าวง่ายกับจนว่าสิเที่ยงพอดอกจ้า นะคะมากินด้วยกันเด้อค่ะมึงดู อันนี้คือสตอสารเนาะค่ะหรือผักกระเฉดผักกระถินบ้านเฮาเนาะพี่น้อง แกะตะเม็ดมากินกับตำมะละกอสุดยอดเด้อค่ะนี่ปูดองก็มีค่ะเพื่อนๆจ้ามากินน้ำกันเลี้ยงร้านบัดนี้ลูกกับพระท่านมาแต่จากตัดยางจนเนาะค่ะพี่น้องจ้ายายอ่อนก็เลยมานะคะ อันนี้คือสตอ แล้วก็อันนี้ตำมะละกอพี่น้องเอ้ยใส่ปูดองเนาะค่ะใส่ปูดองตลาดมาเมื่อวานซื้อมาพี่น้องจ้ากะเลยมาอย่างเนาะค่ะ สุดมะละกอเนาะค่ะแซ่บสุดยอดเลยน้องแบมกระเบิดไปแล้วจานเกลี้ยงเปี้ยนลิ้นพี่น้องนะคะตำมะละกอกับขนมจีนของมักเพิ่นพี่น้องเอ้ยของมักเพิ่นว่าสุดยอดอันคืออันเม็ดอันกระถินหรือว่าเม็ดผักเกษตรบ้านเฮาพี่น้อง ขนมจีนเนาะค่ะขนมจีนยั่วๆเลย มาจ้ะมากินน้ำกันตอนเช้าๆพี่น้องค่ะก็มารอทุกวันพี่น้องมารอกินตำบักหุ่งเนาะค่ะ แซ่บนัวมาเด้อทุกคนเลยกินข้าวง่ายน้ำกันพี่น้องจ้าข้าวง่ายกับจนว่าสิเที่ยงพอดอกจ้า นะคะมากินด้วยกันเด้อค่ะมึงดู อันนี้คือสตอประสัตว์เพิ่นว่าเนาะจ้ะนี่แหละยายอ่อนก็เลยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะคะตอนเช้ากับว่าเช้าดอกพี่น้องเนาะสี่โมงเช้าพี่น้อง สี่โมงเช้าเข้าเนาะค่ะกินอยู่ที่แคร่หน้าบ้านพี่น้องคะกินอยู่ที่แคร่หน้าบ้านเนาะค่ะทั้งเลี้ยงน้องบีมปูน ตากับแกว่งเปน้องบีมต้องแรงต้องแรงเนาะค่ะยายอ่อนกินประสัตว์เพิ่นว่าเนาะจ้ะนี่แหละยายอ่อนก็เลยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูเนาะค่ะตอนเช้ากับว่าเช้าดอกพี่น้องเนาะสี่โมงเช้าพี่น้อง สี่โมงเช้าเข้าประสัตว์เพิ่นว่าเนาะจ้ะนี่แหละยายอ่อนก็เลยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูเนาะค่ะตอนเช้ากับว่าเช้าดอกพี่น้องเนาะสี่โมงเช้าพี่น้อง สี่โมงเช้าเข้าน้องเอ้ยเช้าไห้เช้าหน้าเช้าสวนอันนี้คือน้องสาวยายอ่อนนั่งกินสืบขี้มูกกีดกีดพี่นี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอารถเนาะค่ะสืบขี้มูกกีดกีดเพิ่นเพชรพี่น้อง เผ็ดตำประสัตว์เพิ่นว่าเนาะจ้ะนี่แหละยายอ่อนก็เลยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูเนาะค่ะตอนเช้ากับว่าเช้าดอกพี่น้องเนาะสี่โมงเช้าพี่น้อง สี่โมงเช้าเข้าก่อนพี่น้องเนาะค่ะยายอ่อนกินก่อนแล้วก็จะไปเปลี่ยนกันเนาะพี่น้องนี่ละวิถีชีวิตตลาดมาเมื่อวานซื้อมาพี่น้องจ้ากะเลยมาอย่างเนาะค่ะ สุดก็มารอทุกวันพี่น้องมารอกินตำบักหุ่งเนาะค่ะ แซ่บนกประสัตว์เพิ่นว่าเนาะจ้ะนี่แหละยายอ่อนก็เลยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูเนาะค่ะตอนเช้ากับว่าเช้าดอกพี่น้องเนาะสี่โมงเช้าพี่น้อง สี่โมงเช้าเข้าก่อนนะคะทุกคนคลิปนี้ฝากไปแค่นี้เด้อจ้าสวัสดีค่ะ ก็มารอทุกวันพี่น้องมารอกินตำบักหุ่งเนาะค่ะ แซ่บนัวเด้อค่ะแซ่บนัวที่ครัวยายอ่อนผักเคียงเพียผักเอ้ยยายอ่อนลืมทายให้เบิ่งดิสตออีสานผักเกษตรหรือว่าผักกระถินเนาะค่ะแกะแต่เม็ดใส่ยอดความแซ่บสุดยอดความอร่อยนี่ก็คือไข่พี่น้องไข่เขาไข่หยังเฮาที่ว่าเพิ่นปิ้งขายในตลาดนั่นแหละจ้า มาเด้อจ้าเด้อมากินด้วยกันนะคะมึงผักเนาะค่ะกินอยู่ที่แคร่หน้าบ้านพี่น้องคะกินอยู่ที่แคร่หน้าบ้านเนาะค่ะทั้งเลี้ยงน้องบีมปูน ตากับแกว่งเปน้องบีมต้องแรงต้องแรงเนาะค่ะยายอ่อนกินตอนเช้าๆนี่แหละแต่ว่ากับว่าเช้าได้พี่น้องเลาะแปดสี่โมงแล้วเนาะค่ะสี่โมงเช้าแล้วพี่น้องเอ้ย ยายอ่อนก็เลย หิวเข่าพี่น้องเนาะค่ะถ้าพี่น้องๆค่ะยายอ่อนอิ่มแล้วเด้ ยายอ่อนอิ่มแล้วถึงมาถ่ายทำเนาะค่ะยายอ่อนก็จะไปเปลี่ยน เปลี่ยนให้คุณตามากินยายอ่อนก็จะไปแกว่งเปน้องบีมเด้อค่ะแซ่บนัวที่ครัวยายอ่อนผักเคียงเพียผักเอ้ยยายอ่อนลืมทายให้เบิ่งดิสตออีสานผักเกษตรหรือว่าผักกระถินเนาะค่ะแกะแต่เม็ดใส่อีสานเนาะค่ะหรือผักกระเฉดผักกระถินบ้านเฮาเนาะพี่น้อง แกะแต่เม็ดมากินกับตำมะละกอสุดยอดเด้อค่ะนี่หมูดองก็มีค่ะเพื่อนๆจ้ามากินน้ำกันมะละกอเนาะค่ะแซ่บสุดยอดเลยน้องแบมกระเบิดไปแล้วจานเกลี้ยงเปี้ยนลิ้นพี่น้องนะคะตำมะละกอกับขนมจีนของมักเพิ่นพี่น้องเอ้ยของมักเพิ่นว่าสุดยอดสารเนาะค่ะหรือผักกระเฉดผักกระถินบ้านเฮาเนาะพี่น้อง แกะตะเม็ดมากินกับตำมะละกอสุดยอดเด้อค่ะนี่หมูดองก็มีค่ะเพื่อนๆจ้ามากินน้ำกันน้องเอ้ยเศร้าไห้เศร้าหน้าเศร้าสวนอันนี้คือน้องสาวยายอ่อนนั่งกินสืบขี้มูกกีดกีดพี่นี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอารสเนาะค่ะสืบขี้มูกกีดกีดเพิ่นเผ็ดพี่น้อง เผ็ดตำมาเด้อทุกคนเลยกินข้าวง่ายน้ำกันพี่น้องจ้าข้าวง่ายกับจนว่าสิเที่ยงพอดอกจ้า นะคะมากินด้วยกันเด้อค่ะมึงดู อันนี้คือสตอทำกับข้าวกินก่อนพี่น้องตำมะละกอเนาะค่ะตำมะละกอสุดยอดเลยเด้อจ้าเนี่ย แล้วก็เม็ดสตอเนาะค่ะอันนี้สตอไตพี่น้องอันนั้นสตออีประสัตว์เพิ่นว่าเนาะจ้ะนี่แหละยายอ่อนก็เลยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูเนาะค่ะตอนเช้ากับว่าเช้าดอกพี่น้องเนาะสี่โมงเช้าพี่น้อง สี่โมงเช้าเข้าหยอดความแซ่บสุดยอดความอร่อยนี่ก็คือไข่พี่น้องไข่เขาไข่หยังเฮาที่ว่าคนปิ้งขายในตลาดนั่นแหละจ้ะ มาเด้อจ้าเด้อมากินด้วยกันนะคะมึงพักกินก่อนพี่น้องเนาะค่ะยายอ่อนกินก่อนแล้วก็จะไปเปลี่ยนกันเนาะพี่น้องนี่ละวิถีชีวิตเป็นเที่ยงพี่น้อง ผักเคียงอันนี้ก็คืออีหยังก็ยอดไอ้ชะอมเนาะค่ะชะอมไล่น้ำที่อยู่หลังบ้านยายอ่อนพี่น้อง งามขาวงามบัวรัวเนาะค่ะมะเขือเปอนี่ก็ทำกับข้าวกินก่อนพี่น้องตำมะละกอเนาะค่ะตำมะละกอสุดยอดเลยเด้อจ้าเนี่ย แล้วก็เม็ดสตอเนาะค่ะอันนี้สตอไตพี่น้องอันนั้นสตออีเนาะค่ะกินอยู่ที่แคร่หน้าบ้านพี่น้องคะกินอยู่ที่แคร่หน้าบ้านเนาะค่ะ